สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยบอนสี วันนี้จะมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ผ่านหน้าหนาวมาแล้วบอนสีเขาจะไม่ทิ้งใบแล้ว ช่วงนี้บอนสีกำลังเจริญเติบโตดี ครูน้อยมีบอนสีสวยๆมาค่ะ ต้นใหญ่เลยนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์เลย บางกระถางนี้สามารถไปผ่าหัวได้เลยนะคะ รับรองว่ามีหัวทุกกระถาง เพราะว่าบอนสีพวกนี้มีอายุเกิน1 ปีนะคะ ครูน้อยไม่มีปลายทางค่ะ ขอค่าส่ง50 บาท ใครจะรับกี่กระถางก็ได้นะคะ มาดูกันที่ต้นแรกต้นนี้วนคาโน่ค่ะ วนคาโน่ต้นนี้ทิ้งใบแล้วเขาก็แตกมาใหม่นะคะ เนี่ย เวลาเขากัดสีใบเขาสวยมากเลยนะคะอันนี้ใบเก่า อันนี้ยอดที่กำลังแทงมาใหม่ค่ะเนี่ย ใบใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับใครที่รับไปแล้วถ้าจะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่า ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อน แล้วช่วงก่อนเปลี่ยนกระถางให้งดน้ำสักหน่อยให้ดินเขาแห้งๆ เวลาเรารื้อกระถางแล้วดินเขาจะไม่ทลาย แล้วรากเขาจะไม่ช้ำค่ะ อันนี้อยู่ในกระถาง6 นิ้วเลยนะคะเนี่ย บอนสีวนคาโน่เป็นบอนสีที่ สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่วนคาโน่ค่ะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ครูน้อยไม่แน่ใจว่าสาวนครชัยศรีหรือเปล่านะคะ แต่เขาเป็นไม้กัดสีนะคะ สวยมาก อันนี้ใบใหม่นะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้ว ต้นนี้ครูน้อยขอแค่100 บาทค่ะ เพราะว่าครูน้อยจำชื่อไม่ได้ แต่ไม่ใช่ลูกไม้นะคะ ต้นนี้ไม่ใช่ลูกไม้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสานครชัยศรีหรือเปล่า อันนี้ใบเก่านะคะ ใบเก่านี้ถ้าเกิดเขามียอดมาใหม่นี่ ตัดใบเก่าออกได้เลยค่ะ กระถางนี้ครูน้อยขอ100 บาทค่ะ ต่อไปไม้สีขาว ใครที่ชอบสีขาวนะคะ ต้นนี้ดอนเจดีค่ะ อยู่ในกระถาง5 นิ้ว แต่สูงประมาณ1 ฟุตนะคะเนี่ย เป็น บอนสีที่ใบลายใบเขาสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ก็ขอ120 บาทค่ะ ต้นแข็งแรงนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยนะ สำหรับบอนสีวันนี้ที่ครูน้อยนำมาให้ดูนี่สามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยนะคะ ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นกระถาง10ค่ะ อันนี้ใบที่เขาแทงมาใหม่นะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง5 นิ้ว ต่อไปบอนสีที่ใบคล้ายๆกันอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ดอนเจดี ขอโทษค่ะต้นนี้เอกราชค่ะ สำหรับต้นนี้จะเป็นดอนเจดีนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นเอกราช อันนี้ เขาทิ้งใบไปรอบหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย เขาแทงขึ้นมาใหม่ กระถางนี้ก็ขอ120 บาทค่ะ สูงประมาณ1 ฟุต ใบจะออกกลมๆมากกว่า ดอนเจดีนะคะ รับรองหัวใหญ่ค่ะ เพราะว่าต้นออกมาใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ขอ120 บาทค่ะ ต่อไปเป็นบอนด่างอีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้องค์หญิงทอฝัน ต้นนี้ด่างนะคะ เป็นบอนด่าง ใบเขาใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้มีหัวใหญ่นะคะเพราะว่าเขาทิ้งใบแล้วเขางอกขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนี้ด่างนะคะ เดี๋ยว เปิดใบออกมาใหม่เขาก็จะยิ่งด่างมากกว่านี้นะคะ นี่ต้นใหญ่มากเลยอันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วกระถางนี้ก็ขอ120 บาทค่ะรับรองกระถางนี้คุ้มเลยนะคะเพราะว่าต้นใหญ่แล้วเนี่ย องค์หญิงทอฝันเป็นไม้ด่างที่สวย แข็งแรงด้วยนะคะเนี่ยไม่ต้องค้ำเลย บอนสีที่ก้านแข็งๆนี่เราไม่ต้องหาอะไรค้ำเลยเพราะก็จะแข็งแรงนะคะ ต้นนี้ก็ขอ120 บาทค่ะ ต่อไปต้นนี้ เป็นไม้กัดสีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ศิลาเพชรค่ะ อยู่ในกระถาง6 นิ้ว ต้นนี้ขอ100 บาทค่ะ ศิลาเพชรเพราะต้นนี้คุณน้อยผ่าหัวเอง กัดสีสวยนะคะเนี่ยเขายังกัดสีไม่เต็มที่ค่ะ อันนี้ขอ100 บาท ต่อไป ไม้ตระกูลไก่ต้นหนึ่งต้นนี้ไก่เศรษฐีค่ะ ในกระถางนี้มี2 ต้นนะคะขอ100 บาทค่ะเนี่ย อีกต้นหนึ่ง ไม่น่าจะใช่ไก่เศรษฐี เหมือนกับ ผมพี่มาหรือยังไงเนี่ย เอาเป็นว่าต้นนี้เป็นของแถมแล้วกันนะคะ เนี่ยคุณน้อยขายไก่เศรษฐี แล้วแถมอีกต้นหนึ่ง น่าจะเป็นคนละพันกัน ต้นนี้ก็ขอ100 บาทค่ะ ไก่เศรษฐีเวลาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่แล้ว ใบเขาจะกัดสีสวยแล้วก็ใบใหญ่นะคะใครที่รับไปแล้วอาจจะเอาต้นนี้แยกมาปลูกอีกต่างหากก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นคนละพันธุ์ กระถางนี้ก็ขอ100 บาทค่ะ ต่อไปต้นหนึ่ง ต้นนี้เมืองนครชุมค่ะ ใบเขาจะใหญ่แข็งแรงมากเลย ต้นนี้ก็ขอ100 บาทค่ะ เมืองนครชุม เนี่ยใบเขาแข็งแรงมากเลย ใครที่ชอบสีเข้มๆแบบนี้นะคะ ต่อไปต้นหนึ่ง ต้นนี้ คุณน้อยก็จำชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าคุณน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะเนี่ย ลูกไม้ด่างด้วยนะคะเนี่ยสวย ต้นนี้ก็ขอ100 บาทค่ะ เนี่ยกำลังแทงยอดมาใหม่ นี่นะคะ จริงๆเป็นไม้มีชื่อนะคะเนี่ย แต่คุณน้อยจำชื่อไม่ได้ป้ายมันจาง เอาเป็นว่าคุณน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะ100 บาท ต้นใหญ่แข็งแรงนะคะทุกต้นมีหัวหมดนะคะไม่ใช่เป็นบอนสีที่เปลี่ยนจากกระถาง5 นิ้วเป็น6 นิ้ว ไม่ใช่เป็นบอนสีที่เปลี่ยนจากกระถาง4 นิ้วเป็น5 นิ้วหรือ6 นิ้วเป็นบอนสีที่มีอายุเกิน1 ปีนะคะ อันนี้ กระถางนี้ก็ขอ100 บาทค่ะ ต่อไปครูน้อยมีบอนสีกระถาง8นิ้วนะคะ ต้นใหญ่มากเป็นบอนสีที่ผ่านการทิ้งใบมาแล้ว แล้วเขาสร้างหัว แล้วเขามีหัวใหญ่นะคะ บางกระถางมีหลายหัวเลย สำหรับใครที่ชอบแบบสำเร็จรูปนะคะ คือไม่ต้องไป เลี้ยงดูใหม่ คือโตเต็มที่มาแล้วนะคะ เนี่ย กำลังโตเลยนะคะ เนี่ย เขาผ่านการทิ้งใบมาแล้วต้นนี้ไก่อมรินทร์ค่ะ ในกระถางนี้มีเกือบ10ต้นนะคะ ต้นนี้ครูน้อยขอ270 บาทค่ะ มีเกือบ10ต้นเลยนะคะ ถ้าใครมีตู้อบนี่ไปเปลี่ยน ใส่กระถางใหม่หรือแยกหน่อก็ได้นะคะ แยกกระถางมาปลูกใหม่นี้ได้เกือบ10ต้นเลยนะคะ คุ้มเลยนะคะ270 บาทนะคะ ไปรวมกับต้นอื่นก็ได้ แล้วครูน้อยขอค่าส่ง50 บาทค่ะ หรือใครจะรับต้นเดียวก็บวกค่าส่งอีก50 บาทนะคะตัวนี้270ค่ะ อันนี้ไก่อมรินทร์นะคะ เนี่ย สูงเกิน1ฟุตนะคะ เนี่ย กำลังสวยเลยนะคะกำลังเจริญเติบโตเลยไม่ต้องห่วงว่าเขาจะทิ้งใบเพราะว่าเขาทิ้งไปแล้วช่วงนี้เดี๋ยวจะถึงหน้าฝนแล้วสำหรับใครที่ปลูกบอนสีแล้ว ท้อใจว่าบอนสีเขาทิ้งใบนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเดี๋ยวบอนสีที่ทุกท่านเลี้ยงไว้เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเกิดบอนสีที่เขาทิ้งใบเหลือแต่กระถางก็แนะนำว่าไม่ต้องรดน้ำนะคะถ้ารดน้ำแล้วหัวจะเน่าค่ะ ตัวนี้ต้นแรกนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ครูน้อยปลูกรวมกัน มันมีพันธุ์อื่นอยู่ด้วยนะคะ จำไม่ได้ว่าต้นอะไร ไม่ทราบว่าเป็นตระกูลฮกหลงหรือเปล่า แต่เขากัดสีสวยมากเลยนะคะต้นนี้ก็ขอ270 บาทเหมือนกันค่ะ เป็นบอนกัดสีนะคะเนี่ย ไม่ใช่ลูกไม้นะคะเป็นไม้มีชื่อ หากใครทราบชื่อก็แจ้งกันมาบ้างนะคะเนี่ย เขากัดสีสวยมากเลย นี่เขายังกัดสีไม่เต็มที่นะคะแล้วก็หัวเขาใหญ่นะคะเนี่ยในกระถางมีหลายต้นเลยนะคะ ที่เห็นเห็นนี่1 2 3 4ที่เห็นเห็นนี่มี6-7ต้นเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่ต้นเดียวนะคะคือเวลาเขาทิ้งใบเนี่ยเขาจะสร้างหัวเขาก็จะมีหัวเล็กหัวน้อยเวลาเขาแตกมาก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ ทิ้งใบมาหลายรอบเหมือนกัน ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะคะต้นนี้มีนานุชค่ะ เป็นบอนกัดสีอีกต้นหนึ่งมีนานุช นี่เขากำลังแตกยอดมาใหม่นะคะ ในกระถางนี้ที่เห็นนี่ มี2ต้นนะคะแต่หัวเขาใหญ่นะคะเนี่ย สำหรับหัวนี้เนี่ย แทงขึ้นมาใบใหญ่มากเลย สูงประมาณ40เซน แล้วเนี่ยสำหรับหัวนี้ก็กำลังแตกยอดมาใหม่ อีกต้นหนึ่งก็กำลังแตกยอดมาใหม่ สำหรับกระถางนี้ครูน้อยขอ270 บาทเท่ากันค่ะ เพราะต้นเขาใหญ่แล้วนะคะแล้วเวลาแพ็คนี่ค่าส่งก็แพงด้วยนะคะ อย่างค่าส่งต้นเดียวนี่ ถ้าน้ำหนักขนาดนี้ก็ประมาณ85 บาท ครูน้อยคิด270 บาทนะคะ270 บาท ถ้าใครรับก็ขอค่าส่งอีก50 บาทค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้มีนานุษ แล้วแต่ใครสนใจต้นไหนนะคะก่อนที่จะจบคลิปครูน้อยจะพาไปดูบอนสีที่ครูน้อยใส่ปุ๋ยคอกไว้นะคะ อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกไว้ประมาณ1 เดือนนะคะ เนี่ย อันนี้คือนางวาลี นางวาลีนี่เวลากัดสีเขาจะเป็นแบบนี้ ครูน้อยมีต้นเล็กๆนะคะ ถ้าใครสนใจ อย่างต้นนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ น่าจะเอาดินมาใส่แล้วก็มีหัวเขาติดมาด้วยก็เลย ครูน้อยก็เลยปล่อยไว้ จากที่ครูน้อยใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ผ่านไปประมาณ1 เดือนนี่ งามมากเลยนะคะ เนี่ย เป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะ แต่เป็นขี้วัวแห้งๆ น่าจะเป็นขี้วัวเก่านะ ถ้าเป็นขี้วัวใหม่นี่ครูน้อยก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ส่วนสำหรับอันนี้เท้าพันตา เท้าพันตาอันนี้ครูน้อยใส่ปุ๋ยคอกมาประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ ต้นนี้ก็ทิ้งใบมาหลายรอบเหมือนกัน เวลาเขาทิ้งใบโทรมๆครูน้อยก็มาเอาไว้ในร่มไม่ต้องรดน้ำพอเขาแตกยอดมาใหม่ครูน้อยก็เอามาใส่ปุ๋ยคอกนะคะ พวกนี้เหมือนกัน อย่างต้นนี้ยอดมงกุฎ เนี่ยหัวเขาใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย พอเขาสร้างหัวเนี่ยเขาก็มีหัวเล็กหัวน้อยออกมาเต็มเลยสำหรับหัวใหญ่ที่เป็นหัวแม่นี่เนี่ย สูงมากอันนี้สูงเกือบ2 ฟุตเลยนะคะ เนี่ย ครูน้อยใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่มากเลย ต้นอื่นเหมือนกัน ต้นนี้อีเหนาบุษบาค่ะ ใครสงสัยว่าอีเหนากับอีเหนาบุษบาต่างกันอย่างไรนี่ อีเหนาบุษบานี่ เวลาเขากัดสีนะคะ นี่เขาจะเป็นออกสีชมพูแบบนี้นะคะ อีเหนาบุษบา นี่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างอาจจะเรื่องแดด ความชื้นอากาศ แล้วก็สารอาหารนะคะ เนี่ยแตกมาเต็มเลยนะคะ ครูน้อยใส่ปุ๋ยคอกไปเดือนหนึ่ง จะให้ดูนะคะ ที่เขากัดสีเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เนี่ย อีเหนาบุษบาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็เริ่มกัดสีเป็นสีชมพูแล้วนะคะ อันนี้หน่อเต็มเลยนะคะ เนี่ย ส่วนต้นนี้หนุมานอมพระพลาค่ะ อันนี้จะเป็นไก่สุดสงวน เวลาเขากัดสีเต็มที่นี่ข้างในจะเป็นสีออกชมพูบานเย็นเลยนะคะ อันนี้ส่วนฮกหลง ฮกหลงตอนแรกที่คุณน้อยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ สีเขาจะซีดๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือใบเก่า แต่พอคุณน้อยใส่ปุ๋ยไปแล้วเขามีสารอาหารนี่ เนี่ยใบที่เขาแตกมาใหม่นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ฮกหลงนี่เหมือนกันนะคะ อันนี้คุณน้อยมาให้ดูว่า บอนสีที่เขาทิ้งใบนี่ พวกนี้ไม่ได้อยู่ในตู้เลยนะคะ ครูน้อยเอาไว้นอกตู้ พอเขาทิ้งใบก็ปล่อยเขา เราก็ได้พัก เขาก็ได้พัก พักสร้างหัวนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องเป็นภาระในการดูแลบอนสีที่อยู่นอกตู้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีเหนาเหมือนกันนะคะ ส่วนต้นนี้นางเสือดาว ส่วนต้นนี้นี่ครูน้อยไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรครูน้อยเปลี่ยนจากกระถาง6นิ้ว เป็นกระถาง15นิ้วเลยนะคะเนี่ย แล้วเขาทิ้งใบไปเหลือแต่กระถาง ครูน้อยก็ปล่อยให้เขาแตกมาใหม่พอเขาแตกมาใหม่เนี่ยพอใส่ปุ๋ยเนี่ย ใบเขาใหญ่มากเลย ความจริงในกระถางนี้มีอีกพันหนึ่งนะคะ ใบสีแดงๆ ตอนนี้เขายังไม่งอกออกมานะคะ แต่เขายังมีหัวอยู่ นี่นะคะ ครูน้อยแนะนำนะคะสำหรับใครที่ มีปุ๋ยคอกนะคะ ก็ลองใส่ปุ๋ยคอกดูนะคะ แล้วครูน้อยจะใช้ใบก้ามปูคลุมหน้าดินไว้ ป้องกันไม่ให้ดินแห้ง ถ้าเกิดเราไม่ใส่นะคะ เวลาลดน้ำเนี่ย ดินเขาจะ แน่นเลย แต่ถ้าเราแบบนี้เวลาลดน้ำนี่ดินเขาจะไม่แน่นนะคะ สำหรับวันนี้ ครูน้อยมี บอนสีมาให้เพื่อนๆ เท่านี้นะคะ อย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูน้อยจะมาแนะนำวิธีการเพาะหัวบอนสีให้งอกภายใน3สัปดาห์ค่ะ เพื่อนๆใครที่มีบอนสีที่ยัง ไม่งอกมาอาจจะรื้อหัวมาแล้วก็มาเพาะหัวบอนสีตามที่ครูน้อยแนะนำก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวันนี้ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามช่องครูน้อยบอนสีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ